เจริญธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราอยู่กับกิจกรรมการเก็บต้นปอเทืองค่ะท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องปลูกต้นปอเทืองแล้วต้นปอเทืองเนี่ยมีสรรพคุณหรือว่าประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับคุณอาท่านหนึ่งกันเลยนะคะค่ะเจริญธรรมค่ะอาธาตุดิน
ครับเจริญธรรมครับ
ค่ะ เออคุณอาชื่ออะไรคะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ชื่อธาตุดินหอมจันทร์
ค่ะ
อืม
แล้วหนูเนี่ยสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องปลูกต้นปอเทืองด้วยล่ะคะ
ที่เขามาปลูกปอเทืองกันเนี่ยเขาปลูกเพื่อบำรุงดินอืม
แล้วต้นปอเทืองเนี่ยมีสรรพคุณหรือประโยชน์อะไรบ้างล่ะคะ
ปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่ว เวลาที่เราหว่านไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไถกลบ มันก็จะได้หนึ่งอินทรีย์วัตถุสองก็คือไนโตรเจนที่ได้จากรากของปอเทือง เพราะว่าในพืชตระกูลถั่วเนี่ยที่รากมันจะมีปมที่มีแบคทีเรีย ที่ดูดไนโตรเจนจากอากาศมาไว้ที่รากมันได้ ก็จะช่วยบำรุงดิน คือถ้ามีน้ำก็ปลูกได้ทุกฤดูเลยพอหว่านลงไปแล้วถ้ามีน้ำลดหรือมีฝนตกลงมาแต่ที่สำหรับที่บ้านลาดเนี่ยปลูกในขณะที่น้ำลงมาแล้วดินมันยังชื้นอยู่ก็หว่านลงไปแล้วก็ไถกบ ตอนก็นี่ก็ประมาณเดือนมกรานั่นแหละ หว่านแล้วก็ พอดีตรงนี้ไม่ได้ไถกบบำรุงดินเพราะว่าต้องการที่จะปลูกเพื่อเก็บเมล็ดมันไป ปลูกบำรุงดินต่อ แต่ว่าในส่วนที่มันปลูกลงไปแล้วเนี่ยถึงว่าเพราะเวลาช่วงที่เขาไถกลบเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันกำลังออกดอก ทีนี้ถ้ามันเกินมาจนถึงเราเก็บเมล็ดแล้วเนี่ย มันก็ยังได้อยู่ได้ต้นของมันที่ไถกลบลงไปแล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็รากของมันก็ ยัง มีเก็บไนโตรเจนอยู่ ก็ได้อยู่
นะคะอา ค่ะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าต้นปอเทืองเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์สูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมบรรยากาศกิจกรรมอื่นกันเลยนะคะเจอกันทำสวัสดีค่ะ